ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
เพื่อนนักเต้นผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อปอนครับรู้จักกันเพราะเราอยู่ชมรมเต้นเหมือนกันและค่อนข้างจะสนิทกันมากด้วยความที่ปอนเป็นคนตลกเฮฮาอีกทั้งไปเที่ยวหรืออยู่โรงเรียนก็จะไปกินข้าวด้วยกันตลอดมีอยู่วันหนึ่งผมบังเอิญได้เหล้าฟรีมาขวดหนึ่งก็เลยชวนปอนมากินด้วยกันแต่ว่าปอนต้องกลับไปช่วยแม่ทำงานที่บ้านก่อนถึงจะมาได้อาทิตย์ต่อมาก่อนวันปีใหม่สอง สามวันผมเดินออกมาปากซอยเจอเพื่อนที่รู้จักปอนเหมือนกันมาทักเฮ้ยแม็กปอนมันตายแล้วนะเมื่อคืนมันรถชนคอหักตายคาที่เลยผมไม่เชื่อรีบโทรถามเพื่อนเพื่อนพอถึงงานศพที่งานก็มีพี่พี่ที่ซ้อมเต้นด้วยกันบอกว่าเมื่อวันก่อนอยู่อยู่ปอนมันโทรมาหาพี่ว่าบอกว่าพี่อยู่ไหนผมอยากเจอพี่ผมรักพี่นะซึ่งปกติมันไม่เคยทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วและยังมีอีกหลายๆคนก็บอกในลักษณะเดียวกันว่าปอนโทรมาบอกรักบอกคิดถึงหรือแม้แต่แม่ของปอนเองก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานปอนซื้อบัวลอยมาให้แม่ซึ่งร้อยวันพันปีไม่เคยทำแล้วก็บอกรักแม่เหมือนกันพอผมได้ยินหลายคนแล้วผมก็นึกขึ้นได้เปิดดูแชทใน เฟซบุ๊ก ซึ่งประโยคสุดท้ายที่มันตอบผมคือกูอยู่ในใจมึงเสมอผมขนลุกเลยครับมันเหมือนเป็นการบอกลากับทุกคนยังไงอย่างนั้นเลยพอคืนวันเผาด้วยความที่พวกผมเต้นบีบอยกันแล้วได้รู้จักกับปอนเพราะการเต้นพวกผมเลยอยากทำสิ่งที่เพื่อนชอบให้เป็นครั้งสุดท้ายก็เต้นเลยครับเปิดเพลงเต้นกันไปร้องไห้ไปจนกระทั่งใกล้จบเพลงจู่ๆมีป้าคนหนึ่งครับแหวกวงล้อมออกมาเต้นซึ่งท่าทางนั้นมันช่างคล้ายกันกับท่าที่ปอนชอบเต้นแต่ผมก็ยังคิดติดตลกหนักสงสัยเพลงมันมันมันแต่มันไม่ตลกตรงที่ว่าพอเต้นเสร็จป้าแกจับมือกับคนที่เต้นทุกคนแล้วแกก็กอดพี่คนหนึ่งชื่อพี่บิ๊กแล้วพูดว่าพี่บิ๊กผมรักพี่นะซึ่งป้าไม่เคยรู้จักพี่บิ๊กมาก่อนและป้าแกใช้คำว่าครับก่อนที่ป้าจะเป็นลมล้มพับไปทุกคนต่างยืนอึ้งและตามด้วยน้ำตาครับริดแด่ปอนสตอรี่บายคุณแม็ก